Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูด้วยนะ วันนี้นะคะ ชาวราศีธนูค่ะ เรามาดูพลังงานดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนะคะประจำช่วงเดือนกรกฎาคมกันนะว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะ ชาวธนูค่ะอยากให้ทุกท่านได้เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดี การอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะขออนุญาตนับลัคนาตามแบบไทยนะ หรือชาวธนูนะคะท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟัง สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อไปได้นะ ตัวตนของคุณมีความเป็นหนึ่งดาบมาเลยนะในมุมมองเรื่องราวความรักเนี่ยคุณยังมองว่าเรื่องความรักมันยังเป็นปัญหาหัวใจ เป็นปัญหาความคิดนะคะหลายท่านเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเกิดความสับสน ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีนะคะเผชิญกับความสัมพันธ์ที่เป็นอุปสรรค หรืออยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณเองก็กำลังคิดที่จะปรับตัว คิดที่จะแก้ไขให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่บางทีนะ ความวุ่นวายใจนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ที่มันก็เหมือนยิ่งแก้ก็วนอยู่ที่ลูปเดิมนะเผชิญอยู่กับสถานการณ์เดิมๆบางทีก็ทำให้เราเนี่ยจะมีเรื่องความคิดมาก ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะ หรือใครนะคะช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการโสดมานานมันบ่งบอกว่าตัวธนูเองอะค่ะคุณมีความกังวล มีความไม่สบายใจ พอจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งเนาะความกลัวหรือว่าความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่เราเคยเสียใจมามันก็ยังอยู่ในหัว มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจหรือว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณอะไรที่ส่งมาบอกคุณให้คุณระวังตัวระวังใจ อย่าเพิ่งเปิดใจให้กับใคร อย่าเพิ่งไว้ใจใครนะคะ มันค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคติดขัดนิดนึงนะสำหรับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งนะมันมีเรื่องของความไม่ไว้ใจความรักนะคะไม่ไว้ใจคนที่จะเข้ามา ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเราเองต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต บางทีตัวเองก็เหมือนยังกำลังเขาเรียกว่ากำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่เช่นเดียวกันนะคะว่าจริงๆเนี่ยเราต้องการคนแบบไหนเหมือนมันเป็นสมการที่คุณยังจะต้องแก้มันเพราะใจเรามันนะคะมีความซับซ้อนมันมีหลายเงื่อนไขในชีวิต ที่คุณก็จะต้องประเมินนะคะหลายท่านเนี่ยอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้ว หรือว่าผ่านการเสียหลักกับความรักมา ซึ่งมันยากมากๆกับการที่คุณจะไว้ใจ และเปิดใจให้กับใครในช่วงเวลานี้ พลังงานของ The Moon มาย้ำชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมว่า ตลอดทั้งช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยค่ะชาวธนูจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ากังวลใจ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจกับอนาคต ว่าจะไปในทิศทางใดดีนะ บางท่านเนี่ยใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างมากในช่วงนี้ และคุณจะมีความรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเอง การอยู่เงียบๆนะคะ หลีกหนีออกจากความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็น safe zone เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราชาร์จพลังงานได้มากที่สุด คือช่วงนี้ค่ะ ชาวธนูค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากจะสุงสิงและวุ่นวายกับใครด้วยเนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเติมเต็มความสุขได้ด้วยตนเอง เรียกได้ว่าคุณจะไม่ค่อยมีความเหงา ไม่ค่อยมีความอ้างว้างนะคะ The Sun สามารถที่จะชาร์จพลังงานบวก หรือว่า เราเยียวยาตัวเองได้น่ะ ชาวธนู หลายท่านเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่มีความรักก็อยู่ได้ ไม่มีคนรักอยู่ไกลกัน เราก็คิดว่าเราก็อยู่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มีพลังงานของความเป็น The Emperor The Emperor เนี่ยมันบ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ มั่นใจในการรับผิดชอบในทุกๆอย่าง รับผิดชอบชีวิตตัวเอง หลายท่านนะคะ ชาวธนูก็เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ที่ผ่านเข้ามาฟังเนี่ย คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ไม่ได้อ่อนแอเลยค่ะ และเวลาที่คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจทำอะไรบางอย่าง คุณค่อนข้างที่จะเต็มที่และมีสติโฟกัสกับมันนะ จึงทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยอ่อนแอ ไม่ค่อยอ่อนไหวกับสถานการณ์ที่จะเข้ามาบั่นทอนเนาะ ช่วงนี้หลายท่านนะคะ The Emperor อาจจะมีความรับผิดชอบ ที่ท้าทายความสามารถมีเรื่องสำคัญสำคัญที่คุณต้องได้รับมือ เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิ พอเรามีความเก่งกาจมีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณนะคะไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดความรัก เพราะว่าเราสามารถที่จะแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เติมเต็มความเหงาตัวเองได้เนาะ จึงทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า ความรักเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ คุณเองก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันอะไรประมาณนี้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กดาบ ในมุมมองเรื่องราวความรักนะคะของชาวธนูเนี่ย หลายๆท่านยังมีความรู้สึกว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันเป็นความไม่ยั่งยืนจีรัง มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว หากจะรักใครหรือให้ใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความเสี่ยง เสี่ยงที่จะรัก เสี่ยงที่จะรู้สึกดี และเราก็ยังคิดว่าตัวเรามีหลายอย่างที่จะต้องทำนะ บางท่านเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่ มีความรับผิดชอบใหม่ๆที่เราต้องได้รับผิดชอบ มีสิ่งใหม่ๆที่ต้องได้ทำ มันใช้เวลาทั้งหมดนะคะไปกับเรื่องสำคัญ หลายท่านก็เลยอาจจะมองว่าเราไม่มีเหตุใดที่จะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงกับความรัก ซึ่งไม่รู้ว่าคนที่จะเข้ามาจะเป็นรักแท้ไหม จะเป็นรักที่ดีหรือเปล่า หรือไม่ควรที่จะเอาหัวใจตัวเองไปเสี่ยงกับใคร เพราะทุกวันเนี้ย เราก็สามารถ นะคะยืนได้ด้วยลำแข้งอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ไม่ได้เหงานะไม่ได้อ้างว้างอะไรนะคะตอนนี้เนี่ยไม่อยากเร่งรีบในการหาความรักเลยเนาะเพราะว่าหนึ่งดาบอย่างที่บอกไปอะค่ะเรายังแก้สมการหัวใจตัวเองอยู่เรากำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมาะกับคนแบบไหนแล้วเราต้องการความสัมพันธ์แบบใดคือเรามองรอบด้านมากขึ้นคือไม่ได้อยากที่จะตัดสินใจแบบ ชั่ววูบนะคะไม่อยากตัดสินใจไวเพราะว่าไม่อยากที่จะผิดพลาดอีกหลายๆท่านเนี่ยค่ะชาวราศีธนูคุณก็คาดหวังว่ารักครั้งถัดไปที่เข้ามาเนี่ยอยากให้เป็นความรักที่มั่นคงอยากเจอรักแท้ไม่อยากคบใครเล่นๆแล้วนะคะ10ถ้วยหลายท่านก็มีการจินตนาการถึงการมีครอบครัวการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันหรือว่าการที่เราก็วางแผนนะคะว่าเราอยากมีบุตรมีบริวารอยากมี เรื่องราวดีๆที่มาเติมเต็มความสัมพันธ์มีคนที่อยู่เคียงข้างกันนะคะมีบรรยากาศดีๆที่เติมเต็มความรักเมตตาซึ่งกันและกันมันเป็นเช่นนั้นนะ พลังงานของชาวธนูนะคะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่า หากที่ผ่านมาเนาะบางท่านเนี่ยคู่หรือว่าแฟนของคุณเนี่ยก็อาจจะมีทำอะไรที่มันผิดพลาดไปบ้างไม่ซื่อสัตย์ไปบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะกลับมาในเวลานี้เนี่ยชาวธนูคุณแข็งแกร่งพอเนี่ย ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับเรื่องใดคุณรู้สึกว่าคุณรับมือได้คุณรับมือไหว นะคะถามว่าคุณให้โอกาสแฟนแบบ 100% แล้วหรือยัง ด้วยความเป็นหนึ่งดาบเนาะเราก็ยังคิดอยู่นะ เหมือนกับเราเองก็ยังมีความคิดวนเวียนนะคะคิดว่า ถ้าวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่าไอ้ความผิดพลาดอะค่ะมันเหมือนยังอยู่ในหัวคุณอยู่นะคะยังไม่ได้ปล่อยวาง 100% แต่ก็ไม่ได้ว่าจมปักอยู่กับมัน เลยทำให้คุณเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากจะ วุ่นวายกับคนรักนะคะบางทีก็จะเหมือนกับพยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งพยายามเหมือนเริ่มนะคะ ในการดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลในตัวเองไม่ใช่แต่เพียงเรื่องของภาพลักษณ์อาจหมายถึงเรื่องของจัดสรรปันส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเนาะความรับผิดชอบให้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะคะเพราะว่าหากอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยความเป็นหนึ่งเด็กดาบอะค่ะ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากที่จะต้องนะคะถ้ามันต้องมีจุดจบหรือว่าจุดเลิกลากันก็อยากที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่เสียหลักกับชีวิตเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเสียหลักในความรักความสัมพันธ์แล้วต้องไปเริ่มต้นที่นับจากศูนย์ในเวลานี้หลายท่านก็เริ่มระมัดระวังหัวใจตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะคะหรือใครที่คุยกันอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองนะเริ่มไม่ได้ในการเขาเรียกว่ารอคอยแล้ว คุยกันมาไม่ชัดเจนหรือว่าคุยกันมาแล้วดูมันยังไม่ได้มีท่าทีไปในทิศทางที่ดีหรือจะสานสัมพันธ์เนี่ย คุณรู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยคือคุณอยู่ได้แล้วคุณรู้สึกว่าเราอยากที่จะกลับมาคุมเกมบ้างเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะบางท่านเนี่ยคุยคุยหายหายคุยคุยแบบทำให้เรารู้สึกว่าแค่มีความหวังแต่เราก็จินตนาการไม่ได้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป เรียกได้ว่านะคะเหมือนเราไม่เห็นอนาคตว่าการพูดคุยกันเนี่ยมันไปไกลแค่ไหนก็ทำให้คุณรู้สึกว่าในเวลานี้กรกฎาคมนี้เนี่ยเราจะต้องอยู่ได้อะถ้าวันหนึ่งเขาไม่แน่นอนหรือว่าเขาหายไป เราก็ต้องเข้มแข็งไม่คิดถึงไม่ว้าวุ่นใจแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีเขานะคะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการยอมรับความจริงแล้วก็มีสติกับการรับมือว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะ หรือใครที่คุยกันมาแล้วดูมีท่าทีว่า จะคบจะสานสัมพันธ์เนี่ยมันบ่งบอกว่าช่วงเนี้ย คุณจะเริ่มนิ่งๆนะ คุณจะ The Hermit อะค่ะชาวธนูคุณจะเหมือนกับขี้รำคาญนิดนึงนะคะรู้สึกว่า อยากใช้เวลากับตัวเองอยากทบทวนตัวเองให้มันดีก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบกันจริงๆมันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกแค่ผูกพันนะมันต้องเข้ากันได้ในทุกๆอย่างเคมีเราต้องเข้ากันเป็นคนที่ตรงใจกันจริงๆเป็นคนที่ปรับตัวแล้วเข้ากันได้จริงๆคือเป็นคนที่ใช่จริงๆของกันและกันน่ะคือคนที่ใช่มันไม่ต้องพยายามในเวลานี้คุณรู้สึกเช่นนั้น เราก็เลยเหมือนจะใช้เวลาในการออกไปเพื่อที่จะไปทบทวนความรู้สึกตัวเองเนาะว่าจริงๆเนี่ยคุณกำลังรู้สึกกับเขามากน้อยแค่ไหน นะคะเหมือนอยู่แบบโดยไม่มีเขาดูซิว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่าบางท่านเนาะคนคุยก็ดูเหมือนกับว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่กลายเป็นชาวธนูเองนะคะไม่ให้คำตอบไม่กล้าตัดสินใจที่ชัดเจนว่าจะขยับสถานะเหมือนในกรกฎาคมนี้เนี่ยเราจะใช้เหตุผลนะคะใช้เหตุผลประเมินสถานการณ์ประเมินความเสี่ยงนะคะแล้วก็ดู หลายๆอย่างให้มันมีความสมน้ำสมเนื้อเพราะตัวคุณเองเนี่ยอย่างที่บอกค่ะพลังงานของความรักของคุณเนี่ยเป้าหมายถัดไปเลยเราคาดหวังถึงการเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เราคาดหวังถึงความรักที่งดงามนะคะที่อบอุ่นคุณก็ไม่อยากรักๆเลิกๆหรือว่าไม่อยากให้ใจคนผิดเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่ในช่วงของการจะสานสัมพันธ์เนี่ยคุณจะใช้เวลาในการพิจารณาที่ค่อนข้างนานนิดนึงนะ ในช่วงเวลานี้นะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยเหมือนเรากำลังจะปลดล็อกตัวเอง เราอยู่ในช่วงของกำลังจะปลดล็อกตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะเหมือนเราต้องหาข้อที่มัน เป็นอุปสรรคเป็นข้อดีข้อเสียหรือว่าเรากำลังหารหัสในการปลดล็อกหัวใจตัวเองน่ะซึ่งรหัสนั้นน่ะมันก็จะต้องค่อยๆแก้ไปทีละจุดค่อยๆแก้ไปทีละปมเหมือนเราเองเนี่ยจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะชาวธนูรักตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าเราก็คือจะไม่ไปฝากใจไว้ที่ใครแล้วก็ จะดูมีสติกับการที่จะ โฟกัสนะคะว่า จะต้องเจอเรื่องอะไรบ้างนะขออภัยนะคะ โดนกล้องนะจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องแบบว่าปรับตัวอย่างไรนะจะต้อง มีสติกับการใจเย็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มากแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะคะถือว่าจริงๆเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่าในตอนนี้เราจะใช้เหตุผลในการพูดคุยกันมากขึ้น ส่วนใหญ่จะพูดคุยกันเรื่องสำคัญสำคัญ แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบเรื่องหยอกล้ออะไรกันเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะกรกฎาคมเพราะตัวของชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะ ชอบความสงบนะช่วงเนี้ยมันมีหลายเรื่องให้คุณต้องได้คิดไง เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากให้แฟนมาเจาะแจ๊ะเท่าไหร่นะต้องการแบบใช้เวลาหาคำตอบกับตัวเองใช้เวลาดูสถานการณ์ว่า ตัวเองจะวางแผนชีวิตไปในทิศทางไหนคือเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะ ถ้าเวลาทำอะไรเนาะเราก็จะชอบอยู่กับตัวเองขนาดอยู่กับแฟนอยู่กับคนรักเราก็เหมือนไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควรด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางทีก็ลืมแฟนไปอะไรประมาณนั้นนะหรือเวลาคนรักถามเยอะถามมากเราก็จะหงุดหงิดใจนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ เรา ขี้รำคาญอ่ะ เพราะคุณมีเรื่องให้คิดเนาะชาวธนูค่ะ พลังงานของคนโสดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีคนที่จะเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยคือเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่อยากจะ ให้ใจเขาขนาดนั้นอยากจะดูไปก่อน นะคะเพราะว่าคุณก็ รู้สึกยังไม่อยากคุยด้วยอะค่ะเหมือนเรากำลังใช้สมาธิในการถามใจตัวเองอยู่เนาะถ้าใครเข้ามาแล้วแบบรุกหนักจนเกินไปเนี่ยชาวธนูมีโอกาสที่คุณจะอยู่ๆเงียบไปเลยนะอิกนอหายไปเลยนะคะไม่อยากคุยไม่อยากโต้ตอบคือก็อาจจะเป็นแชทหนักซ้ายมานะมีคนถามคุณตลอดมีคนอยากคุยกับคุณชวนคุณคุยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอ่ะคือคุณจะขี้รำคาญอ่ะอย่างที่บอกไปค่ะถ้ามันเยอะเกินไปคุณก็ปล่อยข้อความทิ้งเอาไว้แบบนั้นแหละ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีอารมณ์ในการจะตอบกลับสักเท่าไหร่นะคะค่อนข้างอินดี้มากๆนะ และเราก็จะมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ยังไม่พร้อมกับการที่จะให้ใครมายุ่งกับชีวิตหรือมาผูกมัดกับชีวิตแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของการเหมือนมีอีโก้ในการรับผิดชอบชีวิตตัวเองมีเป้าหมายใหม่ๆยังไม่พร้อมกับการที่จะรับผิดชอบชีวิตใครนะคะขี้เกียจเอาใจคนด้วยเนาะช่วงนี้คนโสดก็เลย เห็นถึงพลังงานความโสดยังเกิดขึ้นนะชาวธนูค่ะยังน่าจะ ไม่ได้ขยับความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะแต่คุณไม่เหงาอ่ะ คุณไม่เหงาคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสุขในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะคุณชอบความเงียบเนาะ เงียบอยู่กับตัวเองไปกินข้าวคนเดียวไม่ต้องแบ่งกับใครอะไรแบบนี้นะอยู่คนเดียวดูนู่นดูนี่ไม่ต้องมีใครมาแบบแชทรบกวนนะคะยิ่งใครมีแฟนแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากอยู่คนละที่กับแฟนนะอยากแยกห้องกันนอนนะคะหรือว่า ก็ต่างคนต่างอยู่ไปเลยนะคุณอยู่อีกมุมนึงเราอยู่อีกมุมนึงก็คือไม่ได้สนใจกัน ไม่ได้มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยอะไรที่เป็นทางการหากมีเรื่องสำคัญสำคัญที่เราทะเลาะกันหรือมีประเด็นกันมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาของการหยุดคิดนะกรกฎาคมนี้ถ้าใครตึงๆกันมาเนี่ยนะคะคู่ชีวิตของคุณคู่รักของคุณเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณจะหยุดคิด หยุดทบทวนอาจจะเหมือนสถานการณ์แบบสงครามเงียบนิดนึงนะชาวธนูค่ะ คุณจะประเมินว่าจะเอายังไงต่อไปดีแต่มันอยู่ในท่ามกลางความอึมครึม เพราะคุณเองอ่ะขี้เกียจพูดด้วยเนาะขี้เกียจพูดไม่รู้พูดไปแล้วมันจะเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าพูดไปแล้ว จะผิดหวังไหมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเตรียมพร้อมอะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งไม่มีเขาเราก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะคุณก็จะแอบเก็บเงินเอาไว้แอบทำนู่นทำนี่คนเดียวก็คือเหมือนแบบเราจะมีการแยกกระเป๋ากันแยกชีวิตกันจากเดิมที่เป็นชีวิตคู่มันก็จะดูเหมือนห่างเหินกันนิดนึงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าตัวคุณเองก็ไม่งอไม่แคร์ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า เนาะอย่างที่บอกไปมันมีหลายเรื่องแล้วอะที่คุณต้องได้คิดคุณก็ไม่มีอารมณ์จะมาคิดเรื่องหัวใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรมันจะเกิดค่ะเด็กดาบมันอยู่บนความเสี่ยงนะคะ วันนี้วันพรุ่งนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ในความคิดคุณมองเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับและเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยใจคนมันก็ ไม่แน่นอนนะมันไม่ได้ยั่งยืนอยู่แล้วนะหัวใจความรู้สึกคนมันแปรเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ตามพลังงานดวงชะตาที่เราจะหนุนนำกันนั่นเองนะ แต่ใครที่แบบความรักดีอยู่แล้วนะคะความรักที่ดีอยู่แล้วความรักก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็บ่งบอกว่าช่วงเนี้ย ตัวชาวราศีธนูคุณก็ไม่ค่อยมีเรื่องอยากจะคุยกับแฟนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ลงตัวแล้ว ก็ใช้เวลากับตัวเองใช้เวลาเหมือนคนโสดนะใช้เวลาให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะดูแลตัวเองเพราะว่า เราก็คิดว่าเราดูแลคนรักอะเต็มที่แล้วซึ่งเรามองว่านะธนูมองว่า ถ้าในอนาคต อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้ดูแลกันมันก็ต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะอยู่ให้ได้ถ้าหากว่าวันหนึ่งไม่ได้มีกันและกันไม่ได้ดูแลซึ่งกันและกัน มันจะเป็นแบบบรรยากาศของการเตรียมพร้อมนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ได้มีอะไรน่าห่วงขนาดนั้นคุณรับมือหัวใจตัวเองไหวแล้วคุณก็เข้มแข็งกับความรู้สึกตัวเองมากพอนะคะไม่ได้รีบร้อนอะไรกับความสัมพันธ์เพียงแต่ว่าเราจะ มันมีพลังงานความคิดแบบลบนิดนึงอะค่ะแต่คือเราไม่ได้แบบว่ามองโลกในแง่ร้ายเนาะแค่เราคิดลบว่ามันจะอาจจะไม่สดใสก็ได้นะอาจจะต้องอยู่คนเดียวก็ได้หรือความรักก็ถ้ามันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยน นะคะการเลิกลามันก็เกิดขึ้นได้อะไรอย่างนั้นน่ะมันเป็นการ รับรู้ถึงพลังงานที่มันไม่ดีเพื่อที่จะเตรียมพร้อมตัวเองมากกว่า นะคะ โอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านด้วยนะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าชอบในการอ่านไพ่ในการทำนายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ปิดเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ หรือนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์นะคะช่องทางรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะหรือแอดนะคะมีแอดด้วยนะ Hytarott กันเข้ามาได้ที่ไลน์ส่วนตัวนะคะไลน์ Official กันได้เลยเพราะมันจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า ใครนะคะที่รู้สึกว่าชอบในการอ่านไพ่ก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์นะคะตรงไม่ตรงยังไงนะคอมเมนต์กันได้นะคะเดี๋ยวไฮจะมาตอบกลับทุกข้อความเลยสำหรับวันนี้สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านสวัสดีค่ะ